สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบ๊อบจัดให้นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูเครนยกมันนะครับ วันนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับทำใหม่หมดยกชุดครับเอาจะลองครับอ้าวขึ้นแล้วครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับ นี่ ลงครับ อ๋อน่าจะเป็นระบบมีปัญหาครับ สายผิดหรือเปล่าครับสายผิด ต้องสลับสายใหม่ครับ นะครับ ก็ต้องเอาตัวนี้ สลับกัน อันนี้มันขึ้นเป็นลงลงเป็นขึ้นเนาะธรรมดาขึ้นน่ะมันต้องยกขึ้นนี่ เห็นไหมใช่ไหม
แล้วแต่เองนะ
อ๋อเอากันแล้วแต่
แล้วก็ทำเรื่องนี้ใช่ไหม
อ๋อครับ
เรียนไม่ใช่ไฟ
นี่ก็ เดินระบบมานะครับตัดต่อไม้ครับ ยัดมืดแล้วครับวันนี้ครับ เหนื่อยครับวันนี้ทำแต่เช้าถึงเย็นเลยยังไม่ได้พักเลยครับ นี่จะ6 โมงเย็นแล้วพี่น้อง ยกให้ดูหน่อยครับ ไปแล้วครับนี่ยกครับโอ้ลง ว้าวใช้ได้ครับพี่น้อง แสดงว่าอันนี้ยกขึ้นคือขึ้นไม่ใช่กดลง กดขึ้นคือลง กดลงคือขึ้นแสดงว่าสายผิดนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะกลับสายใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่างบ๊อบซ่อม ช่างบ๊อบจัดให้ครับ สวัสดีครับ